อ่ะโอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ ในช่องตี๋น้อยร้อยเบ็ดนะจ๊ะ ก็อยู่ในเกม Legendary Monkey King นะฮะ โอ้โห ตำนานไซอิ๋วหรือเปล่าเนี่ย แต่ไอ้บ่าวนี้เป็นใครไม่รู้นะเนี่ย ไอ้ม่วงๆเนี่ย น่าจะเป็นถำซังจังหรือเปล่า ถังซัมจั๋ง อ่ะโอเค อ่ะ ก็ทุนที่ 7,800 บาทนะครับ เมื่อกี้ไปได้ Buffalo Win มานะเพื่อนๆก็ อย่าเรียกว่ามาทำกำไรนะ เรียกว่าผมมารีวิวเกมนี้แล้วกันอ่ะผมเริ่มต้น 60 บาทนะ เบ็ด60 นะฮะ ก็ทีเด็ดของเกมนี้ก็น่าจะอยู่ที่กระบองหงอคงนะฮะ มันจะขยายลายของเราเพิ่มนะ แบบนี้นะเพื่อนๆนะแบบนี้ อย่างนั้นแหละเพื่อน รู้สึกจะไม่มีให้ซื้อฟรีเกมนะฮะ เกมนี้นะ แต่ก็มาลองดูกัน ผมก็เล่นเกมนี้เป็น ครั้ง ที่2เองมั้ง ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ ครั้งที่2นะ ก็โอ้โห ใช้ได้นะเพื่อนๆใช้ได้นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากให้ลองเล่นทุนน้อยๆนะ แบบว่า 600 1,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะเพื่อนๆ แต่ว่า เคยลองเล่นแล้วนะ มันไม่ใช่แนวนะฮะ เพราะผมเนี่ยเป็นคนเหมือนหัวร้อนด้วยนะ แล้วก็เล่นแบบว่า มันหมดเร็วนะ เอาตรงๆเลย <laughs> แต่เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ เมื่อมีคนขอมาก็เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ โหว่า เสียงได้อยู่ เอ้ยโอเคนะ PG อยากลองฟรีเกมเขาหน่อยนะฮะ มันจะคล้ายๆเกมอะไรวะ เกมเนี้ย ผมก็นึกไม่ออกนะ โอ้โห 500 ดอกนี้ เฮ้ย ใช้ได้นะ กำไรแล้วนะเพื่อนๆ เลิกได้แล้วนะตอนนี้จริงๆนะ เฮ้ย มาดีอยู่ครับ ทุกคน แต่ผมก็อยากลองฟรีเกมให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะ ก็จะมาลองดูว่าเนี่ยงบประมาณเนี้ย ฟรีเกมจะมาไหมนะเพื่อนๆ รู้สึกจะไม่มีให้ซื้อนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ อยากได้โปรโมชั่นดีๆเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ มีโปรโมชั่นมาแจกนะเพื่อนๆเรื่องเครดิตฟรีเนี่ย เดี๋ยวยังไงผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า มันจะยังไงนะเพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่น100แจก100นะฮะ สามารถถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ เบ็ด60เพื่อนๆว่าถ้าเพิ่มเบ็ด100มันจะได้ไหม ไปทำไมตรงนั้นก็ยังได้อยู่ครับ เวลามันวืดมันก็วืดยาวนะครับ นี่วืดไปเกือบ 2,000 แล้วนะเพื่อนๆ จาก 8,000 นะ เอาฟรีเกมมาแล้วทุกคน โอเคเรามาดูฟรีเกม Legendary Monkey King กันเถอะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้วนะ ผมคิดอยู่นะ เอ๊ะลดเบ็ดดีเพราะว่ามันจะมาเพราะวะ เอาโอเคมันมาเพื่อนๆ ไป โอ้โห ท่านลิงของเรา ซุนวูคง ไป โอ้โห มันเป็นยังไงวะ อ๋อ ถ้าคือมันมีวายมาเนี่ย แถบมันจะขยายไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ อย่างนี้นะ จะขยายลายเพิ่มนะฮะ แล้วก็คูณด้วย คูณ3โอเค <coughs> โอ้โหไม่มีอะไรมา เอาคูณ4อ๋อคูณจะเพิ่มเรื่อยๆนะครับคูณ5แล้วครับเพื่อนๆเอาคูณ6โอ้โหสัญลักษณ์นี้ รู้เรื่องดีครับเอาเรื่องนะฮะ <laughs> ใช้ได้นะใช้ได้ขยายแถบนู้น คูณ7หมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆโอ้โหคูณ8โอ้โห มีอีกไหมโอ้โหคูณ9โอ้ยอย่างนี้แตกเป็นหมื่น โอ้ยยังเดือดน้ำเต้ามา โอ้ ผมบอกเลยว่าถ้าเมื่อกี้นะไอชุดชากาแฟเนี่ยมานะ บันเทิง เอาเรื่องนะฮะโอ้โหแตกหมื่น เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้โหมากับดวงจริงๆนะฮะ มากับดวงจริงๆนะเพื่อนๆนะโอเคฮะใครที่เข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะใครต้องการรับโปรโมชั่นดีๆก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ กดเข้าไปดูได้นะฮะโอเคส่วนใครคนไหนต้องการเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะเพื่อนๆนะก็ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับก็ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเขาเรียกว่ายังไงดีเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็แตกไปเป็นหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆ